สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Channel yamroll shop นะคะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ทางร้านก็คือจะได้รู้ไปเลยนะคะว่าชิ้นไหนหมดไม่หมดชิ้นไหนเหลือบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่ได้รีวิวมานานแล้วนะ คลิปนี้ต้องเป็นคลิปที่แบบว่าดูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะได้รู้นะ อันนี้ก็คือย้ายที่ใหม่แล้วก็ไปซื้อชั้นมาใหม่ ชั้นสีดำนี่ชั้นใหม่นะคะ ชั้นใหม่แล้วก็จะเป็นชั้นสีชมพู แล้วก็จะเป็นตะกร้าเดิม ส่วนมุมเก่านี้ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่แบบว่าแพ็คของเหมือนเดิม แต่ว่าตะกร้าก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่แล้วเนาะก็กลับมามุมเก่า มุมใหม่อะค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลย คลิปนี้จะพยายามทำให้ไม่เกินนะ เดี๋ยวเรามาตะกร้ายี่สิบห้าบาทกันก่อน ตะกร้ายี่สิบห้าบาทอยู่มุมเก่า นี่ค่ะจะเป็นไซส์มินินะคะ ก็ดูคร่าวๆเนาะยี่สิบห้าบาท จะมีพวกนี้เลย บัชบัน บันก็มีนะคะ พวกยี่สิบห้าบาทนะ ก็เดี๋ยวไปดูตะกร้าต่อไปกันเลยค่ะ ตะกร้าต่อมาจะเป็นตะกร้าห้าสิบบาทนะคะ ตะกร้าสามสิบบาทไม่มีนะ ก็เดี๋ยวดึงออกมา มันจะเป็นไซส์ medium นะคะ ส่วนไซส์มินิก็มีจะเป็นแพนด้าบอลเนี่ยเห็นปะมันจะมีมินิสองด้านอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นโลกาตาที่เด่นๆเลย แล้วก็จะเป็นหนุ่มถ้วย อันนี้มี tag นะคะ มาการองคิตตี้ นี่นะ มาการองคิตตี้ แล้วก็จะเป็นโลโลคิตตี้ก็มี แมวแคคเกอร์แต่ว่ามันหักไม่ได้นะคะ คัพเค้กเจ้าหญิง มีแค่นี้ละค่ะห้าสิบบาทนะ แล้วก็มีหนมไหว้พระจันทร์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตะกร้าต่อไปกันเลย ตะกร้าต่อมาจะเป็นตะกร้าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ หนึ่งร้อยก็จะเป็นนี่นะคะ แพนด้าบอลไซส์ medium แล้วก็จะเป็นครัวซองนะคะ พวกนี้ก็จะราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ อันนี้จะหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ พวกปังมีแพ็กเกจนะ ส่วนหนึ่งร้อยสามสิบก็จะเป็นบาสปันจัมโบ้นะคะ แล้วก็แพนด้าบันจัมโบ้นะ สโลค่ะ แล้วก็อันนี้จะร้อยสิบ ส่วนสองร้อยสี่สิบ สองร้อยยี่สิบนะคะ แพนด้าบันจัมโบ้สองร้อยยี่สิบพอป่ะ พอนะคะ แล้วส่วนไก่ก็สองร้อยค่ะ ไม่แท้นะ รองเท้าคาบิไม่แท้นี่ก็สองร้อยบาทเหมือนกันค่ะ เหลือแค่สองสีนะ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะมีเสียงดังไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปตะกร้าต่อไปกันเลย เราไม่รู้นะคะว่าจัดตรงไหนไว้เป็นราคาไม่เกินเท่าไหร่บ้าง เพราะไม่เราจัดเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากชั้นเลยดีกว่า ชั้นบนเราจะพามาดูอ่า นี่นะคะ ชั้นบนมันก็จะมีแมว แมวแบบนี้เราจะขายสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วฟูจิสองร้อยห้าสิบ ส่วนคาบิแบบนี้ จำได้น่าจะสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ ชั้นบนสองร้อยห้าสิบ ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นพวกแบบว่า มากะลองนะคะ มากะลองหลากสี แบบอย่างนี้ มากะลองหลากสีสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ แต่มากะลอง คูมะนี่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ แท็กค่ะ แล้วส่วนข้างๆมืดมากเลยอะ ลองลากชั้นมาดู ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น ปังแผ่นมิกกี้จะราคาหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็น แบบนี้นะบอลหนึ่งร้อยสามสิบบาท ถั่วเด้งแปดสิบห้าบาทนะคะ ก็จะเห็นไม่ชัดต้องขอโทษนะคะ แล้วก็จะเป็นปลานะ ปลานี่จะขายอยู่ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีสีชมพูสองชิ้น สีม่วงหนึ่งชิ้นนะ ก็จะเป็นมากะลองหัวใจ มาลิตเติ้ลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ไข่ ไข่มาเยอะมากนะคะ ไข่มีห้าฟอง ห้า ห้าหน้าเลยนะ ไข่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ปลา แล้วส่วนกล่องนมนี่ก็จะขายในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มา มาข้างล่างกัน ชั้นล่างนี่นะคะ มันก็จะเป็น กล้วยนะ อันนี้จะไม่ใช่กล้วยยืดนะคะ จะเป็นกล้วยนิ่มๆ อันนี้จะขายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นถั่ว อันนี้จะถั่วหน้าคนนะ จะมีลายเส้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะขายในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น แล้วต่อมาก็จะเป็น ซูชิแมวใช่ไหมคะ จะมีสามสีเลยนะ สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะคะ มีแท็กนะขายในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต่อมาชิ้นสุดท้ายของชั้นนี้จะเป็นไอติมนะ ไอติมแบบนี้มันสโลว์นะคะ แต่ข้างบนมันบีบไม่ได้ แต่ว่าตรงโคนมันบีบได้ สโลว์นะคะ จะมีครบทุกสีเลย จะอยู่ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็ถ้าจะดูว่ามีสีไหนบ้างก็ให้ทักแชทมาถามเลยนะ ชั้นต่อมานะคะจะเป็น เดี๋ยวเรา ขอลอง ก็ ชั้นนี้นะคะ มันก็จะ มีพวกอิคิรุ ดิงดอง ดิงดองแบบนี้จะขายในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อิคิรุไม่มีแพ็กเกจจะขายร้อยหกสิบเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเป็น นี่นะวาฟเฟิลอาโอยาม่ามินินะคะ ขายหนึ่งร้อยหกสิบบาทเหมือนกัน มีสองสีเลยนะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะ ค่ะ มันก็จะมีอยู่สองสีนะคะ จะเป็นราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท แล้วส่วนมากะลองแบบนี้ มันจะมีสีชมพูอ่อนด้วยนะ อันนี้ขายสองร้อยบาทนะคะ ของเบโด นะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นตัวลายนะ ตัวลายนี่ใส่ยืดได้ด้วยนะคะ ยืดได้ แท็กนะคะ ก็ไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยนะคะ จะเป็นหน้าโอเคแบบนี้ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น ผักนะ ผักมันก็จะมี ตัวลายมันมีสองตัวนะคะ ใช่ไหมใช่ค่ะมีสองตัวนะ อีกตัวหนึ่ง ทำหน้าเดียวกันเลยนะคะ ส่วนผลไม้เหลือชิ้นเดียวแล้วนะคะ คือมีคนเอาไปแล้ว เหลือแต่มะม่วงนะ มะม่วงหมดไปก็จะเป็น เอ แค Kitty ค่ะ อันนี้จะขายในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น ถูกมาก แล้วต่อมานะคะก็จะเป็น คูมะ คูมะไส้ไหลนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กแบบนี้เลยนะ โอ้ย นี่นะคะ ไส้มันก็จะไหล นี่แหละ คูมะไส้ไหลนะ เราขายอยู่ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ของแท้นะ แล้วก็จะเป็น ครีมพัฟธรรมดานะคะ อันนี้แท็ก จะขายในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท คาบิเนี่ย อันนี้จะเป็นคาบิแบน ขายในราคาสองร้อย จะเป็นแท็กแบบนี้นะคะ แต่ว่าคาบิบิสกิตมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีไส้ด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่ากันหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้สองร้อย แต่อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้ถูกกว่า ก็จะเป็นแท็กแบบนี้ อันนี้จะมีสีชมพูสอง แล้วก็สีนี้หนึ่ง นะคะ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งชั้น อ๋อ ยังเหลืออยู่นะคะ เหลือพวกน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ไข่แบบนี้จะขายสี่สิบห้าบาทนะคะ ส่วนแบบว่าน้ำลายเอเลี่ยนแบบนี้จะขายยี่สิบห้าบาท มีหลายสี แล้วแบบนี้จะขาย เท่าไหร่นะ สี่สิบบาทนะคะ ส่วนไข่จะขายห้าสิบบาท แล้วส่วนสลามตดเหลืออันเดียวแล้วเราก็ขายอยู่ในราคาเท่าไหร่ จำไม่ได้ ห้าสิบหรือหกสิบประมาณนี้แหละค่ะ นะคะ ก็หมดไปแล้วอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราลงมาชั้นล่างกันอีก ดีกว่านะคะ มาชั้นล่างนะ คืออันนี้ไม้เซลฟี่มันแบบงอสุดละ มันอยู่ล่างสุดเลย ก็มันจะเป็นอิคิรุนะคะ อิคิรุจะมีแพ็กเกจนะ ชั้นล่างสุดอิคิรุมีแพ็กเกจนะคะ อันนี้จะขายในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ถ้าไม่มีแพ็กเกจเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้มันจะคนละยี่ห้อกันด้วยนะ มันจะนิ่มกว่า slow กว่าด้วย มีแพ็กเกจ ต่อมานะคะจะเป็น โดนัทคิตตี้ อันนี้จะเป็นของแท้นะ แต่บางคนบอกว่าทำไมมันดูเหมือนของไม่แท้ มันใส่ถุงแบบนี้แล้วก็แบบว่าถูก ก็เพราะว่ามันเป็นของปีเก่าแล้วนะ มันก็ของแท้แหละนะคะ แต่มันเป็นของปีเก่า เพราะมันมีลายเส้นด้วย แบบนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ มันจะมีหลายลายมากเลย มีลายนี้ลายนี้ เดี๋ยวหยิบมาให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าแบบมีคนถามมาเยอะมากว่ามีลายอะไรบ้าง นี่นะคะ ลายตามนี้เลยนะ โอเคมาต่อเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นเต่าค่ะ จะเต่านี่ ขอโทษนะวันนี้ไม่มีถาดรองเลยไม่ได้หยิบมา นี่นะคะจะมีสี่สี มีแท็กด้วยนะคะ อันนี้จะขายในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกัน จัมโบ้เหมือนกันเลย นี่นะคะ มีสี่สี แล้วต่อมาข้างในก็จะเป็น นี่นะคะ ปังแผ่นคิตตี้ จะเป็นแท็กนะคะ เราขายในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกัน ชั้นนี้ก็เหมือนจะหนึ่งร้อยแปดสิบหมดอะใช่ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบหมด นี่เคสน่าจะเป็นเคส iPhone สี่นะ เพราะมันใส่ iPhone ห้า ไม่ได้ มันจะเป็นเคสสกุชี่นะคะ มันจะมีตำหนิด้วย ตำหนิมันอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงนะคะ เห็นตำหนิไหมนี่ไงตำหนิหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ชั้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทหมดเลยนะคะ นี่มีสีฟ้าด้วยเต่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพวกนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท นี่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไปกันเลย นี่ผ่านมาแล้วสิบนาทีนะคะ จะทำคลิปไม่เกินห้านาทีทำให้ไม่เกิน สิบห้านาทีนะ เดี๋ยวเรามารีวิว อันนี้กันก่อน อันนี้ก็จะเป็น ฮอร์โมนอีกแล้ว ฮอร์โมนอีกแล้วนะคะ ขอโทษด้วยคือเปิดดูฮอร์โมน ที่มีคนถาม นี่นะคะ จะเป็นอันนี้เราขายในราคาเท่าไหร่ หนึ่งร้อย หรือร้อยหกร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้ คัพเค้กมินเนี่ยนสองร้อยหกสิบนะคะ ส่วนอันนี้สติชเราขายในราคาเท่าไหร่ ดูก่อน สองสองร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนอันนี้สองร้อยแปดสิบค่ะ เอ๊ะลดแล้วหรือเปล่า ใช่ค่ะสองร้อยแปดสิบ มีแท็ก สติกเกอร์น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นชั้นล่างนี่ก็จะมี นี่ไง อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนนะ ลงชั้นมาหน่อย สีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซินนามอนเหลือชิ้นเดียวแล้วนะคะ อยู่ในราคา สองร้อยแปดสิบบาท ใครมาเขียนไว้เนี่ยสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวแกะออกให้ ใครซื้อไปเดี๋ยวแกะออกให้เลยนะคะ แท็กของซินนามอนแท้เลยนะสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ส่วนชิ้นต่อไป อันนั้นมันอยู่ใน ผิด ผิดนะคะ ช่างเถอะ อันนี้นะคะจะเป็นลูกพีชของอีลิกนะ ขายดีมากๆเลยชิ้นเดียวแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น มา เดี๋ยวไปดูตะกร้าต่อไปกันเลยนะคะ นี่คือจะไม่หยุด stop คลิปเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ นั่นเดี๋ยวทำเป็น part สองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ สามตะกร้าที่เหลือจะไปอยู่ใน part สองหมด เลยนะคะ โอเค จะได้คลิปจะไม่ยาว นี่ค่ะช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ ให้ทักไป ไอ ดี ไลน์ บนเท่านั้นนะคะ ไอ ดี ล่างไม่ใช้แล้วนะคะ ฝากบอกทุกคนด้วยนะคะว่าใครทัก ไอ ดี ไลน์ ล่างมาเนี่ยให้ทักไป ไอ ดี ไลน์ บน เพราะว่ามันจะมีรูปนะ เพราะว่าจะเลิกใช้แล้วนะคะ ใช้ให้ทักไปใน ไลน์ นี้แทนนะ komonwan สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ มี ไอ ดี ไลน์ เดียว แล้วก็รายละเอียดการติดต่อนะคะ ก็คือทักมาทาง ไลน์ ใครสนใจ add friend ไปถามเลย แต่ก่อน add เนี่ย ก่อนที่จะกด add เนี่ยนะคะ ถามผู้ปกครองก่อนนะว่าให้ซื้อหรือเปล่านะคะ บางคนเงินพร้อมแต่ว่าผู้ปกครองไม่ให้ซื้อก็อย่าเพิ่งทักมานะ ถามผู้ปกครองให้แน่ใจก่อนนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลานะคะ เวลาคุย แล้วก็ใครที่สั่งและจองจองจองไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะ จองได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้รับจองอยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็คือไม่ได้รับจองเท่านั้นแหละค่ะ คือไม่ได้รับจองเข้าใจเปล่าแบบว่า อย่างเช่นเราสั่งไว้ตั้งแต่นานแล้ว สั่งอันนี้ไว้แล้ว แล้วอีกคนหนึ่งเพิ่งมาสั่งแล้วก็แบบว่าเขาก็ได้ของก่อนนะคะ เพราะถ้าถ้าไอคนที่เพิ่งมาสั่งเขาโอนก่อน เขาก็จะได้ของก่อนไม่ได้รับจองนะคะ ส่วนใครที่จะส่งเงินทางไปรษณีย์นะคะ ก็ให้ถ่ายใบเสร็จที่โอนที่จะส่งเงินมาด้วย แล้วจะได้จองของให้นะสำหรับคนที่มีใบเสร็จเท่านั้นนะคะ ส่วนใครสนใจอันไหนเนี่ย กรุณาอย่า กรุณาอย่าส่งเกมนะคะ แอดมาอย่าส่งเกมถามผู้ปกครองก่อน เตรียมเงินก่อนพร้อมจ่ายก่อนแล้วค่อยสั่งแล้วโอนเลย สั่งแล้วโอนเลยนะคะ แบบหลังจากนั้นก็โอนเลยหนึ่งวัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะถามอันเนี้ยกลัวเรียกไม่เหมือนกันก็ให้แคปรูปมาดีกว่านะคะ จะได้แบบราคาตรงไปเลย แล้วก็เวลาถามเนี่ยไม่ต้องถามวกไปวนมานะคะ แบบว่าแคปเลยว่าหนูเอาอันนี้นะคะ รวมแล้วกี่ชิ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปก่อนแล้วคลิปเริ่มยาวแล้วนะคะ รายละเอียดตามนั้นเลย สนใจไหนแคปรูปมา แล้วก็บอกว่าเอากี่ชิ้น เอาอะไรบ้าง สรุปมาเลยนะคะ อย่าลืมถามผู้ปกครองก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ